Wizard of War เทพเจ้าแห่งสงคราม Vampire Hunter มือปราบแวมไพร์ Prince of the Moon เจ้าชายแห่งดวงจันทร์ Saint of Fire เทพอัคคี
เข้ามาใน Fantasy World เข้ามาใน Fantasy World เธอได้สัมผัสเธอจะรู้มันเป็นยังไง ลองมาผจญภัยเข้ามาในโลกของฉันเข้ามาใน Fantasy World เข้ามาใน Fantasy World เธอได้สัมผัสเธอจะรู้มันเป็นยังไง ลองมาผจญภัย เข้ามาในโลกของฉัน เข้ามาใน Fantasy World เข้ามาในโลกของฉัน เข้ามาใน Fantasy World
โรงงานสำเร็จรูปบนพื้นที่สีม่วงที่ใกล้ที่สุด น้ำต้องบริสุทธิ์เครื่องกรองน้ำต้องเพียว
สวัสดีค่ะแพมลลิตาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับภูมิใจตั้งสง่าครับ
เพชรจ้ากุศลมโนมัยครับ
พวกเราสามคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับท่านผู้ชมจากทั่วประเทศไทยนะคะ เข้าสู่รายการซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวซีซั่น2 Fantasy
Fantasy World
โอ้มีท่าประจำด้วยนะครับผมทำไม่ทันเลยนะครับ
World เอาใหม่ใหม่ค่ะ
ขอใหม่นะครับซุปเปอร์สตาร์
ซีซั่น 2ซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวซีซั่น2 Fantasy World นี่ปีนี้เรามีท่าประจำของรายการด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
ตื่นเต้นมากเลยกว่าวันนี้จะกลับมานะคะ
สุดยอด
รอตั้ง1 ปีแน่
ถูกต้องแล้วนะครับพิเศษสุดๆเลยนะครับเพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยหลายคนคงจะคิดนะครับว่าโอ้โห จะยิ่งใหญ่กว่าซีซั่นที่แล้วได้ยังไง Hollywood Dream Fantasy World นี่มันเหนือความคาดหมายของพวกเราทุกคนจริงๆนะครับ
แน่นอนนะคะ
ยิ่งใหญ่และอลังการและเต็มไปด้วยสีสันครับ
ครับ ต้องบอกนะครับว่าพอได้ยินคำว่า Fantasy World ผมจะคิดถึงอะไรที่มัน อลังการอยู่นอกจักรวาล
ครับ
นะครับนอกเหนือความคิดของคนปกตินะครับ
แน่นอนค่ะรายการเราปีนี้นะคะก็ต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะเป็นโลกแห่งจินตนาการที่เต็มไปด้วยสีสันนะคะ
แล้วก็แน่นอนนะฮะโจทย์ของเราแต่ละสัปดาห์นะครับต้องสนุกอย่างแน่นอนนะฮะผู้ชมทางบ้านสามารถที่จะร่วมตื่นเต้นไปพร้อมๆกับซูเปอร์สตาร์ได้แต่ละสัปดาห์ด้วยครับ
ถูกต้องนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยกติกาการแข่งขันในปีนี้เนี่ยแตกต่างกับปีที่แล้วยังไงเพชรจ้าว่าไปดูกันเลยดีกว่าครับ
กติกาการตัดสินผู้ที่เป็นที่สุดในรายการซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวซีซั่น2 Fantasy World โดยการแข่งขันจะแบ่งซูเปอร์สตาร์เป็น 2 ทีมเท่าๆกัน และใช้ชีวิตตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อฝึกฝนทักษะศิลปะการแสดงในแต่ละสัปดาห์ และเมื่อสิ้นสุดการโชว์ประจำสัปดาห์ ทีมที่ชนะจากผลการตัดสินของ The Judge จะผ่านเข้ารอบไปทันที แต่สำหรับทีมที่แพ้ ผู้ที่มีคะแนน Popular Vote จากคนดูทั้งประเทศน้อยที่สุดในทีม จะต้องเป็นผู้ที่ออกจากการแข่งขันซูเปอร์สตาร์คนใดจะได้รับรางวัลชนะเลิศจากรายการซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวซีซั่น2 Fantasy World คุณคือผู้กำหนด
นี่แหละค่ะคือกติกาของเราในปีนี้นะคะก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะรักใครชอบใครนะคะก็ช่วยกันโหวตนะคะโดยการกด
โอ้โห ครับ
S ตามด้วยหมายเลขที่เชียร์นะคะแล้วก็ส่งมาได้เลยค่ะที่เบอร์
ครับ
4221880 หรือว่ามีอีกหลายๆเบอร์นะคะก็ชมกันได้ค่ะ
โอ้โห
ครับผม คุณผู้ชมทางบ้านนะครับอย่าลืมด้วยนะฮะสามารถที่จะร่วมโหวตกันได้นะครับ24 ชั่วโมงเลยนะฮะตลอดเวลาที่ซูเปอร์สตาร์ของเราเนี่ยใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมกันด้วยนะฮะที่บ้านธนพัฒน์เฮาส์สาทรนาราธิวาสนะครับแล้วก็แน่นอนฝึกฝนกันนะครับที่ The Superstar Academy อยู่ในซอยทองหล่อนั่นเองครับ
เชื่อไหมคะว่าที่บ้านธนพัฒน์เฮาส์เนี่ยมีกล้องอยู่ทุกห้องเลยล่ะค่ะ
เหรอฮะห้องน้ำก็มีเหรอครับพี่
ใช่ ห้องน้ำก็มีค่ะ
โอ้ตายแล้วงั้นเวลาเข้าห้องน้ำถ่ายหนักนี่ต้องแบบ อุ๊ย
ต้องเบียดเบียดเบียงเบียงตัวหน่อยนะคะ
หรือถ้า
ส่งแฟกกันไม่ไหวเลยนะฮะ
หรือว่าเรียกคะแนนโหวตจากทางบ้านนะครับวันนี้เปิดหน้านิดนึงให้รู้ว่าเป็นใคร
พอเถอะครับคุณ
ที่สำคัญก็คือเราแจ้งซูเปอร์สตาร์ว่าอย่าแก้ผ้าในส่วนที่ไม่ควรจะแก้นะคะ
<laughs> มาสักครู่นี้ครับ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงเรามีการสวิตช์ภาพหลบแน่นอนนะคะ
ผมว่าต้องไปเตือนคุณนิกกี้พิมพ์นะครับห้ามแก้บ้านในส่วนที่ไม่ควรจะแก้เนี่ยนะครับ
มาสักครู่นี้มีเมาส์กันหลังเวทีนะครับเขาเตรียม costume อลังการมากมาสำหรับรายการนี้เลยนะฮะห้ามพลาดครับ24 ชั่วโมงครับ
เอาเป็นว่าเมื่อกี้เห็นเกริ่นกันนะครับถึงการฝึกซ้อมนะครับเพราะแต่ละสัปดาห์เนี่ยมีโจทย์ที่หินมากๆแล้วก็ไปซ้อมกันที่โรงเรียนซูเปอร์สตาร์อะคาเดมี่
ใช่ค่ะ เป็นโรงเรียนที่สอนทั้งดนตรีศิลปะการแสดงทุกแขนงนะคะ
ครับ
ร้องเพลงเต้นนะคะ DJ
โอ้โห
MC มาได้เลยค่ะ
เอาสองมือนับไม่หมดนะครับผมแอบไปเก็บภาพบรรยากาศความไฮเทคของโรงเรียนแห่งนี้เราไปดูด้วยกันดีกว่าครับ
ใช่
ประเทศเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับรายการซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย อาจจะไม่ค่อยคุ้นกับชื่อโรงเรียนซูเปอร์สตาร์อะคาเดมี่ โรงเรียนนี้คืออะไรครับพี่เจ
ก็จริงๆ แล้วโรงเรียน Superstar Academy เนี่ยเป็นสถาบันสอนศิลปะการแสดงและดนตรีทุกประเภทนะครับ โดยที่เป็นโรงเรียนที่เราเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะ ปั้นน้องๆนะครับเข้าสู่วงการบันเทิง
ครับ
โรงเรียน Superstar Academy มีเป้าหมายที่จะผลิตซูเปอร์สตาร์หน้าใหม่ สู่เวทีระดับนานาชาติ และที่สำคัญ เราเชื่อว่าการเรียนดนตรีและศิลปะการแสดง จะสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง พัฒนาบุคลิกภาพ และสร้างเด็กให้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ที่จะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิต ได้ดังสโลแกนของโรงเรียน Believe in yourself โรงเรียน Superstar Academy ยังมุ่งเน้นในหลักสูตร และครูผู้สอนซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรี และการแสดงที่มีคุณภาพระดับมืออาชีพในวงการ และยังใส่ใจในการพัฒนาของนักเรียน เราให้ความสำคัญกับบรรยากาศ และอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นห้องบันทึกเสียง ห้องแลบคอมพิวเตอร์ Mac และการควบคุมคุณภาพ และความปลอดภัยด้วยกล้องวงจรปิด CCTV ทุกห้อง ซึ่งผู้ปกครองสามารถชมการเรียนได้ผ่านอินเทอร์เน็ตที่บ้าน
เอาละครับนี่ก็คือสถานที่ฝึกซ้อมของเราซูเปอร์สตาร์ทุกๆคนนั่นเองนะครับสำหรับ Superstar Academy นะฮะต้องบอกตอนนี้เนี่ยเป็นสถาบันที่ล้ำสมัยและก็ไฮเทคไฮโซที่สุดแล้วด้วยนะครับ
ถูกต้องนะครับ ตอนนี้น่าจะถึงเวลาแล้วนะครับ การเปิดตัวของซูเปอร์สตาร์เนี่ยจะไม่เรียงลำดับตาม S นะครับ อาจจะเป็น S ท้ายๆ ออกมาโชว์ก่อนก็ได้ ไหนขอลองนะครับซาวเสียงหน่อยดีกว่า ตรงไหนเชียร์ออยธนาอยู่ไหน อ๋อ ตรงไหนน้องเหมียง นะครับ
เอาแฟนคลับของน้องนาตาลีเดวิสนะครับ
ตรงไหนอ้อนนะตรงไหนอ้อน
แฟนคลับน้องตุ้มอย่าให้น้อยหน้า
ฮึบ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  โอ้โห เอานักมวยแฟร์เทคอยู่ตรงไหน นักมวยแฟร์เทค โอ้
แมทธิวดีนล่ะ
หุยคุณได้ยินเสียงของน้องลีเดียกรี๊ดไหมเมื่อกี้
<laughs> รู้สึกว่าจะอยู่กับเรานะครับคืนนี้ด้วยนะ
ใช่แน่เลยนะคะเสียงใสๆหลุดออกมาเมื่อกี้นะคะ
ครับเอาเลยครับตอนนี้นะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม
เราไปพบกับโชว์แรกกันเลยนะคะ มาทายกันดีกว่าค่ะว่าเขาคือใครเชิญชมได้เลยค่ะ